ส่งพัสดุข้างในพระสององค์ รอลุ้นว่าถึงมือรึยังจากยโสธร ถ้าดูเก๊ฝากทำลายด้วยนะครับ
เฮ้ย ให้ทุบเลยเหรอ พี่ล้อเล่นมาเนี่ย จากยโสเหรอ ฝากทำยังไงให้ผมทำลายยังไงไหนบอกหน่อยสิ ไหนบอกหน่อยพี่ พี่ช่วยบอกหน่อย ให้ถ้าผมดูไม่แท้พี่จะให้ผมทำลายยังไง กล่องยโสธรส่งมาเมื่อไหร่พี่ย้อนหากล่องนี่ให้ด้วยนะ ยโสเขาบอกให้ผมทำลายเลย จะทำลายยังไง ส่งมาหรือยัง ให้ทำลายยังไง
ส่งตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์เดี๋ยวขอชื่อนะคะพี่ต้นชื่อหน้าพัสดุ
ยโสธร
ชื่ออะไร
พฤหัสกับศุกร์ ก็น่าจะพฤหัสอาจจะถึงศุกร์วันอาทิตย์ถึงแน่นอนก็อาจจะมาตั้งแต่เมื่อวาน นะสายโหดเลย ถ้าดูแล้วไม่แท้ทำลายให้ด้วย ตุ๊บเลยไหมพี่ตุ๊บเลยใช่ไหม ยโสธรนะ ทุบเลยนะ
เป็นจอบเล็กกับเหรียญปู่ทวดวัดช้างให้เดี๋ยว
โอ้โหแล้วจะไปทำลายไงพี่พี่ให้ผมทำลายไงพี่
ขอ ชื่อหน้าพัสดุนะ
เข้าบ้านหลอมเลยไหม
พี่ต้นบอกว่าครับถ้าเกรบกวนทิ้งก็ได้ครับผมไม่ขอรับคืนเสียเวลาทางร้านครับ
โอ
เป็นเหรียญจอบ้เล็กกับเหรียญวัดช้างให้
ไปพี่ยอดฝากดูให้หน่อยครับ
จังหวัดยโสธรค่ะ
ยโสธรครับ
ชื่อยังไม่ตรง พี่ต้นรบกวนขอชื่อหน้าพัสดุนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ทีมงานหยิบกล่องขึ้นมาให้ค่ะ
เอามาแล้ว
มาละ
พี่มายัง
พี่ต้นนะคะพี่ต้น
ต้นการช่างรีไซเคิล พี่ต้นดูอยู่เปล่าเร็วเดี๋ยวจะได้ ไม่ต้องหรอกพี่ต้นอยู่เปล่า
ลุ้นอยู่ครับ
หลุนอ๋ออยู่ดิอย่างนั้นอยู่ดิใช่ป่ะ
อยู่ครับ
เอามาเดี๋ยวพี่ต้นรีไซเคิลนะครับ พี่ต้น หลวงปู่ทวดเนี่ยวัดช้างให้เนี่ยอันเนี้ยเหรียญเขาโดนไฟไหม้มานะ เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่ยังไม่นิยมนะครับเนาะเป็นเหรียญที่ยังไม่แท้นะครับแต่ยังไม่นิยมนะแท้แต่ยังไม่นิยมนี่ นะอันนี้แท้นะครับเนาะหลวงพ่อเงินก็เหมือนกันเดี๋ยวนะหลวงพ่อเงินก็เหมือนกันหลวงพ่อเงินก็แท้แต่ว่ายังไม่นิยมกันนี่นะ
แท้
พี่ต้นเอากลับไปห้อยได้เลยนะครับนะ เอากลับไปห้อยได้เลย
แท้นะคะพี่ต้นไม่ต้องไปทำลาย
แท้นะ ไม่ต้องนะไม่ต้องทิ้งไม่ต้องอะไรเขานะ นะครับถึงไม่แท้เนี่ยก็ไม่ต้องทิ้งหรอกนะครับเนาะ โอเคไหมพี่ต้นโอเคไหม
ต้นโอเคไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ต้นส่งอ๋อโอเคมามีที่จัดส่งกลับโอเค
พี่ต้นบอกครับ
ได้ครับโอเคพี่ต้นเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวส่งกลับให้สบายใจได้เนาะเราทำลายไม่ได้หรอกเนาะ พระเจ้า